สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาเก็บเฟียงแห้งครับ ก็เหลือประมาณสองเจ้าครับ เจ้านี่มาเที่ยวก็น่าจะหมดแล้วครับ เฟียงงามอยู่ สะอาดอยู่ ข้างบนมันจะเหลืองหน่อยครับ มันโดนฝน แต่ข้างลุ่มก็ขาวสะอาดนะครับ บ่เป็นเชื้อรา เที่ยวก็น่าจะหมด มันจะพอดีครับ ใส่ไปแล้ว ไม่ได้ใส่นักครับ ใส่น้อยเดียว เพราะว่า ฝุ่นถนน สุดๆ เลยครับ ช่วงตอนบ่ายนี่ เขาบ่ค่อยหดน้ำครับ เนาะ มลพิษทางอากาศ มันปิวเข้าในหมู่บ้านครับ พอสภาพ ลมมันปัดมาทางนี้ครับ ดู เต็มๆ ครับนี่ ต้องทนอยู่ 2 ปีครับ ก็จะเสร็จนี่ ผ่านไป 1 ปีแล้ว โครงการมัน 3 ปี ก็มาคนเดียวครับ ใส่ไปกับน้อยครับ จะใส่หมดแต่ก็บ่ได้นะ เพราะมันจะเศษอยู่น้อยหนึ่ง ก็เหลือไว้ก้ามสักเที่ยวครับ เดี๋ยวเปิ้นจะเยียะสวน น่าจะสวนข้าวโพดต่อครับ ก็เลยต้องมาเก็บเอาไว้ก่อนครับ เจ้าตี้อยู่ในฮอยนี่ รอสุดท้ายหมู่ครับ เพราะว่าเปิ้นบ่ได้เยียะนาแล้ง บ่ได้ปลูกข้าวโพดเนาะ เฮาก็มาไล่เก็บเจ้าตี้อยู่ตังนอกตี้เปิ้นจะเร่งเยียะนาแล้ง ปลูกข้าวโพดอิหยังก่อน ช่วงนี้อากาศตอนเมื่อวานนี่ฮ้อนขนาดครับ ฮ้อนถึงฮ้อนจัดเลย ช่วงเมื่อเจ๊านี่จะหนาวครับ หมอกลง หมอกลงจัด บนดอยน่าจะประมาณ 10 อ่อนๆ ครับ 10 องศาอ่อนๆ น่าจะลากยาวไปจนถึงช่วงปีใหม่พู้นแหละครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางนะครับ เอาเฟียงไปลงครับ ก็เกือบมืดแล้วครับ ก็ยังมีหลายเจ้าอยู่ตี้เปิ้นยังบ่เก็บเตื้อ อันนั้นเปิ้นเอาไว้เยียะสวนครับ สวนหอมกระเทียมอย่างนี้นะ นี่ ตังข้างนี่ก็เหมือนกั๋น บางเจ้าก็มัดขายครับ มัดขายหื้อคนตี้มาซื้อไปใส่สวนครับ ขายดีนะปี๋นี้ เฟียงแห้งนี่ ราคาแปงขนาด แต่เฮาเน้นเอาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับ บ่ได้ซื้อแปงครับ ซื้อแปงบ่ไหวครับ ต้นทุนสูงแล้วก็ราคาบ่ค่อยดี ก็ช่วงนี้ก็เป๋นไปได้ก็ตุนอาหารแห้งไว้นักๆ ครับ ตุนไว้นักๆ เลย เพราะเฮาบ่ฮู้ว่ามันจะแล้งไปแหมกี่เดือนนะ ช่วงนี้ก็มีฝนตกลงมาครับ แต่ว่ามันบ่ได้สร้างความชุ่มชื่นเลย ฟ้าบนท้องฟ้าก็เป๋นฟ้าหนาวครับ เมฆน้อยๆ บ่ใจ้เมฆฝนนะ สภาพอากาศก็โหดร้ายพอสมควรครับ เพราะต้นไผ่บนดอยต๋ายหมดนะ ไม้ซางครับ ต๋อนผมเป๋นละอ่อนนี่ โอ้โห แม่นตึงปึกครับ ไม้ซางตังนั้นบนดอยนี่ พอรุ่นลูกผมมานี่ ไม้ซางต๋ายหมด บ่ว่าตี้ไหนครับ ต๋ายขุยหมดเลย ต้นไผ่นี่มันสามารถตี้จะดูดซับคาร์บอนได้นักนะ มันต๋ายปุ๊บ ต้นไม้หมู่นี้บางทีหน้าฮ้อนมันผลัดใบหมดเลย มันบ่ได้จ้วยดูดซับคาร์บอนนะ โลกก็ร้อนขึ้นตึงวัน ก็สู้ๆ กั๋นต่อไปครับผม หาหนตางตี้จะอยู่รอดกั๋นต่อไป โชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่านครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ